หวัดดีเจ้า วันนี้มาพบกับอัน อีน้องกิ๋นข้าวลำนะเจ้า เป็นลูกสาวของบ่าวกิ๋นข้าวลำนะเจ้า วันนี้เนี่ยเฮามีประเด็นฮอตประเด็นร้อนเลยเจ้าที่จะมาเตือนให้กับคนตี้กำลังดูอยู่นี่นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะไปสัมภาษณ์ผู้เสียหายกันเลยเจ้าว่าเขาเสียหายเรื่องหยังนะเจ้า หวัดดีเจ้าบ่าวกิ๋นข้าวหลาม
ครับ
อ่า จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานี่คือเจอเจอหยังเหรอเจ้า คือเฮาเฮาสั่งสั่งอะหยังมาเจ้า
สั่งของเนาะสั่งของออนไลน์ครับสั่งของออนไลน์สั่งปลาแซลมอน
เจ้า
ครับสั่งปลาแซลมอน
อ่า
แล้วแล้วเปิ้นนั่นจะเอาตังโอน
เจ้า
แต่เขาก็บ่มั่นใจตังโอนนี่กลัวเป็นมิจฉาชีพพ้อง
เจ้า
เขาก็เลยบอกว่าเก็บปลายทางมีก่อ
อ่าฮะ
อ่าเปิ้นว่ามี
เจ้า
เปิ้นถามว่าบ้านอยู่ไหนผมอยู่แพร่
เจ้า
อ๋อแพร่แพร่ก็ประมาณสิบสองชั่วโมง
เจ้า
สิบสองชั่วโมงก็ได้รับของแล้ว
อ่า
แล้วที่นี่เลยเวลาไปประมาณสักอ๋อประมาณเที่ยง
อ่าอ่า
เที่ยงที่นี่ก็โทรถามไป เอ๊ะของเมื่อไรจะมาครับ
อ่า
เปิ้นอ่านอยู่ข้อความที่ส่งไปนะอ่าน
อ่า อ่าฮะ
อ่านแต่บ่ตอบ
อ่า
แล้วทีนี้เมินไปเออประมาณสี่โมงเจะห้าโมงละ
เจ้า
ลองไปมกำหนึ่งถาม ของนี่สั่งนี่มีแต่ก็ครับ
อ่าฮะ
อ่าถ้าบ่มีก็บอกผมก็ได้นะ บอกดีๆก็ได้
อ่า
เปิ้นก็เลยพิมพ์มาว่าสะระแหน่ไอ้โง่
อ่า <laughs> เอาก็คือแบบว่า
เนี่ยครับเออเออ
โดนประมาณนี้เลย
เออโดนโดนประมาณนี้เลย
อ่า
แล้วที่นี่ ผมก็กำลังจะพิมพ์ตอบไปอยู่นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะ จะจะพิมพ์ถามไปอยู่ว่า ผมก็ถามไปดีๆเนี่ยทำไมมาอู้บ่ม่วนครับ
อ่าอ่า เออเออ
อ่าอู้บ่ม่วนครับ
อ่า
ผมกำลังจะพิมพ์อยู่จะส่งไปเนี่ยบ่ตันส่ง
อ่า อ่าฮะ
เปิ้นปิดข้อความหนีเลยไม่สามารถติดต่อได้
<laughs> แล้วตอนแล้วตอนนั้นคือเขาแบบเขาเจ็บเขาเจ็บเหรอ
อ่า เจ็บมากเลยครับ จุกอกเลย
<laughs> เจ็บตีแบบว่า
เจ็บจุกอกเลยโอ้สุดยอดเลย
อ่า เจ็บตีแบบว่า
ขึ้นเอ่อขึ้นมืดเอ่อโตเถียงบ่ได้มืดมืดมืด
โต้เถียงบ่ได้ เออ
ของของเขาจะส่งไปเนี่ยปิดหนีเลย
<laughs>
ไม่สามารถติดต่อได้
เออ อ่าฮะ
โอ้โหสุดยอดเลย
<laughs>
จุกมากๆเลยอ่ะ
อ่าแล้วแบบ
เออ
อ่าจากเหตุการณ์นี้ที่ผ่านไปเนี่ยอ่าหลังหลังจากนั้นเนี่ยเวลาสั่งของในเฟซนี่ต้องทำยังไงพ่องเหรอ หลังจากเหตุการณ์นั้น
ก็ต้องตรวจสอบดีๆครับ
คือคืออ่า
ว่า
อ่า
ที่จะสั่งของเนี่ย ถ้าสั่งทางออนไลน์ ถ้าเก็บปลายทางนี่จะดีที่สุด
อ่าฮะ
อ่าเฮ้อพอตีแน่ๆหน่อยหนึ่งเฮ้อพอตีดีๆเนาะ
เจ้า อือฮึ
ตีสินค้าตีดีๆหน่อยตีแจถือได้หน่อยเนาะเพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะครับ
อ่าฮะ แม่นแม่น
อันนี้ผมเจอมันครับตัวนะครับตีบอกนี่
อ่าฮะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
อ่า
เรื่องจริง ครับ
<laughs> อ่า ก็ฝากเตือนเนาะ
อืม
คนตีพอเนาะ ระแวดระวังเนาะ
ครับครับแม่น
เออ เล่นอินเตอร์นงอินเทอร์เน็ตเห็นของถูกอะหยังประมาณนี้
อืม
เราก็จะกดสั่ง แล้วเราก็ผ่อตวยว่ามันมีแต๊ก่อถ้าเก็บปลายทาง
อืม
คือที่แน่ๆก็คือถ้าสั่งของอะหยังก็จ่างแต่รึเก็บปลายทางเนาะ เออ จะ จะชัวร์ พอของมาถึงปุ๊บ เราก็ผ่อเหียน้อยนึงว่ามันลักษณะกล่องหรือว่าของที่เขาใส่มาเนี่ยมัน มันใช่กับสิ่งที่เราสั่งก่ออิเนาะเออใช่เพราะว่าบางที
อืม แม่น มันตรงปกก่อตรงเดี๋ยวสั่งก่อ
อ่า บางทีมันส่งกล่องมาแต๊แต่ของในหั้นมันบ่ใจ้เอี้ย
อืม แม่น
เออ อันนี้ก็ฝากกันไว้ตวยเด้อเจ้า
ครับ
เจ้า
แต้วอะ
แต่ว่าก็